เครื่องตัดโลหะอเนกประสงค์รุ่น WYJ80G นี้ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษ ให้มีความสามารถในการตัดเศษเหล็ก โช้คอัพท่อไอเสีย วงล้อจักรยาน เหล็กบาง เหล็กฉาก รางน้ำ เหล็กเส้น อลูมิเนียมฉาก ท่อยาง PVC กันชนรถยนต์ ด้วยความยาวใบมีดขนาด 60 เซนติเมตร มีความปลอดภัยสูงในการทำงาน มีตัวจับกดเศษเหล็ก ทำให้มีความปลอดภัยไม่กระเด็นใส่ตัว และยังมีความเร็วในการตัด 20 ชิ้นต่อนาที สามารถเปลี่ยนระบบการทำงานได้ 2 ระบบ คือระบบแบบอัตโนมัติ และแมนนวลโดยการใช้ฟุตสวิตช์ ซึ่งทำให้ประหยัดต้นทุนค่าแรง ค่าแก๊ส ค่าลมได้ เครื่องตัดโลหะอเนกประสงค์รุ่นนี้ได้รับความไว้วางใจจากโรงงานอุตสาหกรรม ภาคธุรกิจต่างๆ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การดำเนินธุรกิจของ Wongpanit ทั่วไทย ทั่วโลก